สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าท่านผู้ชม วันนี้วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับครึมตั้งแต่เช้านะครับเมื่อวานก็ครึมนะครับฝนกระตกนะครับบาง บางที่บางหมอง นะครับเมื่อเช้าเดินทางกับฝนตกอยู่ครับผม อ่า มื้อนี้ครับพาเดินทางนะครับมาบ้าน แม่เพชรนะครับ ท่านผู้ชมมาหาแม่เพชร เอฟ ซี ถามกันเข้ามาหลาย นะครับกับบริมาหาแม่เพิ่นหลายงวดแล้ว นะครับเอามาฟังมาชมน้ำกันนะครับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอานะครับ บรรยากาศครึ้มท่านผู้ชมอากาศเย็น
บรรยากาศ
อ่า ฮ้อนแล้วก็ฮ้อนมาหลายฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย
สองมื้อเนี่ยมัน
ฝนตกมาสองมือนะครับบางพื้นที่บางมองกระตกบางมองกระบ่ตกท่านผู้ชม
ฝนตกมันก็หนาว
อ่า
มือก็ฮ้อน
นะครับ พามาหาแม่เพชร เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่นะครับผม
โอ้ยเจ้าบ่มาบ่หัน
อ่า
คนละเสียดาย
อ่าบอกเป็นหยัง
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่เพชร
อ่าสวัสดีจ้า
งวดเมื่อกี้นี่เขายุ่นมาแม่
เข้าแล้วเนาะ
อ่าบอกเป็นหยัง
งวดค้อนกับเขาทั้งบนทั้งล่างยังว่าเจ้าบ่มา
เอาไหม อ่า งวดนี้ละนะแม่เนาะ
วันนี้เห็นสิข่าวว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า นะครับเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับจะซ่อมไว้ก่อนก็ได้
ซ้อมไว้
มือว่านนี่ก็ไปพ่อแม่อยู่ตลาดอยู่
เออ
ท่านผู้ชมพ่อเพิ่นพ่อแม่เพิ่นอยู่ตลาด
นี่ข่อยเฮ็ดไว้แล้วมันสิเข้าอยู่บ่ข่อย
อ่า เดี๋ยวให้แม่เขียนใส่ของผม
อืมง่ายๆเสียดาย
อ่าแม่เพิ่นว่าโอ้เสียดายบ่าวเฒ่าคือบ่มา ก็บ่เป็นหยัง
เอาเท่างั้นไม่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวเด้อว่าซั่นโอ้ยก็สิกินฮอดเบียร์ว่าซั่น
อ่า <laughs> เอางวดนี้นะแม่เนาะ
เอองวดนี้ล่ะมันสิเข้าบ่
หาหาได้โชคได้หมานนะแม่เพิ่น
เบิ่งเด้ออัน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 ข่อยเฮ็ด
เอาสูตรได้แม่
ข่อยเฮ็ดเอาสูตรสูตรง่ายๆเด้
สูตรง่ายๆบ่แม่
คืองวดมันออกอันมันออกอันอีหยังมันออกหาหนึ่งแล้วนะ
เอาแม่แม่ เข้าตัวได้ของงวดเมื่อกี้แม่
เมื่อกี้นี่เขาอันสี่เก้าจ้ะ
สี่เก้าบ่
ข่อยข่อยเกียงได้สี่เก้าล่างเด้
อ่ะเอา
อืม
แต่ว่าไปบน
บ่บ่ได้ว่าเป็นบนเด้เพราะว่าเฮาเฮาเกียงได้เฮาก็วางซั่นเนาะ
อ่า อ๋อ
จ้านี่
เก่งในล่างแต่ว่าไปบน
จ้าจ้าจ้า
อ่ะบอเป็นยังแม่เอางวดนี้เอางวดนี้บัตรนี่
วันนี้ข้อยก็เบิ่งสถิติเก่านี่ล่ะข้อยก็ว่ามันไปนำความเก่ามันก็
อ่ะเอางวดนี้
อันอันนี้เลขสูตรนี่สูตรสูตรสูตรข่อยเฮ็ดมั้ง
เลขสูตร
ข่อยเฮ็ดงวดนั่นข่อยสูตรนี่ข่อยเฮ็ดได้สามเจ็ดเจ็ดเลขล่างห้าศูนย์
อืม อืม
แต่หลังหลังเลขออกแล้วข่อยจังเฮ็ดข่อยก็เฮ็ดเป็นน่ะนะแต่ว่าแต่ว่าข่อยบอกก่อนน่ะนี่เด้อข่อยบอกก่อนแต่ขอปากกาเนี่ยขอปากกาแนะนำ
อืม เอาสูตรนี้ได้แม่ใส่งวดนี่ อ่านี่ เอางวดนี้ได้แม่
กันนี่ล่ะเอาง่ายๆนี่ข่อยยังบ่
เขียนใส่ผมเลยแม่เขียนใส่ผมเลย
ข่อยยังเฮ็ดบ่มักยากอยู่แล้ว
อ่าแม่เพชรใส่นี่เลยแม่
อืม เออเออ
อ่า เอฟซีได้เบิ่งไปนำ
มันสิ ถือว่าวันว่าหันก็คักอยู่เด้อ
เอา มางวดนี้ถ้าผู้ใดมักบ่มักก็ซ่อมมึงก่อน
อืม อันใดเนาะก็จะมี
แม่เพชรท่านผู้ชม
ซ้อมเบิ่ง
อ่า
งวดเจ้ามากก็งวดเจ้ามาเนาะก็จำได้เลยบ่
บ่ได้มาหาแม่สองสัปบ่ได้
ข่อยเจ้ามาก็ว่าเด็ดไปเลยเจ็ดเก้าเก้าเนาะเออมันบ่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์อืม
เออ
บ่ถืองวดนั่น
เออ
บ่ได้ว่าไปของเด้อดอก
อ่าสิบหกแม่แม่
สิบหกเนาะสิบหกกุมภาพันธ์สิบหกกุมภาพันธ์โอ้โอ้สิบหกมีนา
สิบหก มีนาครับผม
อย่าย้อนไปหลายเด้อแม่
มีคอครับ
โอ้ยเฒ่าลงน้ำสมือนายเฒ่า
เออ
เฒ่าเฒ่าเฒ่า
หกแปดแม่
หกแปดอ่ะ
เอ อ
งวดนี้ก็สิฟันไปจังสีเลยนี่ศูนย์สามเจ็ดนี่เอา
อ่าเอาเลยแม่ ครับผม
นี่เด้อ
สามตัวเล่นมาศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
อ่า
ข่อยเฮ็ดได้อัน เลขออกแล้วเราก็จังเฮ็ดข่อยข่อยเฮ็ดได้สามเจ็ดเจ็ดเลขล่างห้าศูนย์
อ่า อ่าเลขล่างเขาเขียนล่างเส้นล่างทั้งคุณแม่
นี่เออ เออนี่งวดนี้ข่อยสิเฮ็ดข่อยสิเฮ็ดได้นี่นี่ นี่งวดนี้แค่นี้เด้
อ่าแค่นี้
เออมันไม่แค่นี้
อันนี้อันนี้ชุดบนบ่
อันนี้บนอันนี้ล่างคือว่าเดือกันแล้วไปสูตรว่าคันละ
อ๋อ อ่า
สูตรข่อยว่าอันศูนย์ อัน
แม่คือบ่เขียนไอ้แยกล่างไว้เพิ่นตั้งหาก
เดี๋ยวนี่นี่มันมักออกตัวเก่าข่อยก็เลยสิตัวนี้กันเด้อนี่
อืม อ่า
อันมันออกตัวเก่าเนี่ยสามเจ็ดเจ็ดข่อยก็เอามาเพราะว่า
อ่า
นี่
อืม
ห้าศูนย์นี่ก็ตัวกันแต่ว่าเด็ดตัวนี้
ครับ เด็ดแตรงของแม่
ศูนย์สามเจ็ดเลขล่างห้าสาม
อ่า
ค่ะ นี่อันอันอันสูตรสูตรส้มนี่ก็ถืออยู่เด้แต่ว่ามันสิออกบ่เอากันบ่
ครับ
อันอันนี้ก็อันมันออกแปดสี่สามแล้วมันก็ออกแปดหกสามข่อยเฮ็ดก็ถือเป๊ะเด้อันเฮ็ดเป็นกันเนาะเทียมันมาเข้าสูตรบวกยี่สิบ
อ่า ครับ อ่า อ่าตัวกัน หาข่าวสุดตัวนี้บ่แม่
ค่ะเทียมันออกบวกยี่สิบเอา
เอาตัวกันแม่เขียนตัวกันให้เพิ่นก็ได้
กันไปนะ กันไว้จักหน่อยก่อน
ครับ
อืมแปดแปดหนึ่งสี่
อืมตัวกันท่านผู้ชม
แปดหนึ่งสี่ แปดหก แปดหกสี่
อ่า
เลขล่างเลขเลขเลขล่าง
ล่างเขียนแยกเขียนแยกเส้นนี้แม่ล่างเออเขียนแยกเอฟ
เลขล่างนี่เนาะค่ะ
ซี เพิ่นจะบ่งง
นี่เลขล่าง
อืม
เลขล่างมันจะมีหา หาหาสามนี่หาสามกับหาศูนย์ตัวเด็ดบาทก็มา
ครับอ่า อ่าเขียนลงไปเพิ่นเลยแม่
ก็มาหาสี่
อืม
ก็มาหาสี่หาหกหาเจ็ด
อืม
เอาเอาเอาเพิ่มไปฮะ
เขียน
นี่หา หาหาสี่หาหก หาเจ็ดนี่แค่นี้ล่างจ้ะ
ครับ
เท่านี้จ้ะ
เอาท่านผู้ชม
มันก็เป็นเท่านี้แหละ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้แม่ตัดชุดบนแม่แม่ชุดบน
ตามสูตรมัน เลขบนนี่บนมาตัดใส่พี่บ่
อ่าบนใช่นี่
เออบนก็
อ่า
บนก็สามเจ็ดนี่ เจ็ดสามบ่
บ่ต้องกลับก็ได้แม่ตัวได้อีก
สามเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดทนตัว
ครับสามเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเขียนเส้นนี่อ่า
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
อ่า
เท่านี้เน้นเน้นเท่านี้
เอา ครับแต่ว่าอันนี้บ่ได้ตัดเห็นบ่หนึ่งสี่กับหกสี่เนี่ย
อืม เจ้าหัวว่าว่าเลขมันมักเอาตัวเก่ามาออก
อ่า
ขนาดคันเลขคันคันวันที่หนึ่งเขาไว้เลขวันที่หนึ่งมาออกวันที่สิบหกเอาเลขวันที่สิบหกมาออกเผลอเผลอมันจะออกสามเจ็ดเจ็ดออก
อ่า เอาเขียนล่างกันได้ไหมแม่เขียนเส้นนี้นะเอาสีนี่นี่เขียนให้
นี่ได้ล่าง
เอฟ ซี เพิ่นนะ
ล่าง
เออ
คนเน้นล่างหาสามวัน
เออ วงไอ้เน้นตัวใดก็คิดเขียนว่าล่างตัวนี้ก็ได้แม่เขียนล่างอืม
ล่างหาสามวงวงวงบ่ นี่นี่
อ่าสองตัวนี้เป็นล่าง
ล่างค่ะ
อ่าเอา
นี่ล่างล่างล่าง
เด่นตัวใดก็ขีดให้เพิ่นรถแม่
นี่เด่นตัวนี้ละจ้านี่เด่นเพราะงั้นผมก็เด่นสี่เก้าเด้
เออ ห้าสามห้าศูนย์
ค่ะเด่นหาจ้ะ
ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดอ่าเป็นล่างหมด
ซุ่มนี่ล่างหมดจ้ะนี่มีเท่านี้จ้ะมีเป็นล่างหมดค่ะ
นะครับ ชุดบนก็คือสามเจ็ดเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดนี่แหละ
อ่า
เน้นตัวนี้ละนี่
ครับ
คือว่า
อืม
นี่ตามสูตรมันที่ แต่จักสิวางไหนก็เป็นทั้งสันเนาะ
ครับอันนี้ก็เขียนล่างให้เพิ่นนำในแม่เนี่ยที่จริงผมใจแม่ไปเขียนร่วมกันไง
ข้อยก็ ล่างอยู่ โอ้ยเจ้าบ่บอกข่อย
<laughs> อ่า
ข่อยยังลง งง
เออ
อ่ะอังสีละ
อ่ะจังสี่ท่านผู้ชม
ตามนั่นละเต้นก็หลายแล้ว
หาสามหาศูนย์กระล่างได้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ เออห้าสามห้าศูนย์ล่าง
อ่า อ่า
อันแต่ว่าผู้เข้าเจ้าซื้อสลาดเด้เข้าเจ้าซี่เก้าล่างนี่เข้าเจ้าว่าข่อยกะกลับพร้อมนั้นแล้วว่าซั่น
อ่าเอา
เออ
เอายังแม่
เออค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
อันนี้เท่านี้ล่ะค่ะ น้องหันมันมีสี่เก้าห้าห้าสองล่าง
เอา ศูนย์สามเจ็ดนะครับที่จริงผมจะให้แม่เขียนศูนย์สามเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับล่างก็ไม่เขียนไว้แยกต่างหาก
นี่ได้ล่าง
แต่อันนี้แม่เพิ่นเขียนตามชุดเพิ่นไป
ตามสูตรมัน
อ่า นะเพิ่นว่าหาสามหาศูนย์
จ้า
หาสี่หาหกหาเจ็ดนี่เป็นล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่า
ปล่อยไปหมดสูตรเลยล่ะถือว่าถือกันแล้วไป
อ่า ชุดนี้ก็ล่างคือกัน
เออนะ
อ่าล่างน้ำกัน
นี่ล่างหนึ่งสอง
อ่า
สามสี่ห้าห้าตัวมันได้ล่าง
อ่า
บนมีสองตัวเน้นๆนี่
ชุดบนก็มีสามเจ็ดเจ็ด
อืม
ศูนย์สามเจ็ด อ่า บนเน้นสามเจ็ด
เออ
อันนี้บอตัดเป็นบ่ตัวกันแปดหนึ่งสี่แปดหกสี่เนี่ย
กะกะกะตัดกะหนึ่งสี่กะหกสี่แค่นั้น
อ่าหนึ่งสี่กับหกสี่เขียนเส้นนี่ต่อในแม่เป็นตัวกัน
แค่นี้เนาะหนึ่งสี่เป็นตัวกันเนาะเที่ยวมันออก
อ่า เพราะว่าชุดบน
จ้ะ มีสี่ตัว
อ่าสี่คู
สี่ตัวสี่คู่
อืมเขียนต้อนนี่แม่นี่หนึ่งสี่กับหกสี่เออ
นี่เท่านี้เนาะหนึ่งสี่กับหกสี่
ครับผม
ดึงสี่ก็ดังดังได้เลยเลยมัน
อืม
หกสี่อ๋อ
อ่าเขียนสนิบนในแม่นี่เออเอาเออเอานี่
บนเอาบาทนี่เอ้ยหลายตัวตัวกลางเลยนะบาทนี่
เออ
<laughs> มันคือหลายแต่นอกบาท
เออชุดสามตัวเน้นตัวได้เลยแม่ชุดสามตัวนะ
สามตัวก็เน้นตัวนี้ละศูนย์สามเจ็ดนี่
เอา ขีดขีดขีดทั้งไตแดงๆให้เพิ่นก็ได้แม่
เออเพราะว่า คอยเอาตาม คอยเอาตามมันมันออกถ้ามันออกจังซี่เห็นเป็นจังซี่เออ
อ่า อ่าท่านผู้ชมเฮ็ดให้เพราะว่า
เออ
เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นจะได้เบิ่งง่ายๆนะอ่าขีดทั้งไตไปเลยแม่เอออ่าตัวเน้น
นี่เนาะนี่เนาะเนาะ นั่น นั่นเอานี่ตัวนี้เน้นตัวนี้แหละ
อ่าเน้นศูนย์สามเจ็ด
เน้นศูนย์สามเจ็ดละ
อ่า
แต่มันออกคือเก่านี่
อ่า
บางหันคอยเฮ็ดได้อันคอยเฮ็ดได้สามเจ็ดเจ็ดเลขล่างห้าศูนย์อยู่ไหม
ครับ
เอองวดนี้มันสิเข้าวะ
อ่า
ล่างอีกล่างอีกล่างก็เน้นตัวนี้ละ
อ่า
ไปละมา
เน้นตัวนี้นะแม่เนาะ
จ้าเน้นตัวนั้นละห้าสามนี่
แคปหน้าจอท่านผู้ชม นี่ครับ ชุดสามตัว ศูนย์สามเจ็ดนะครับสามเจ็ดเจ็ดอันนี้ตัวกัน
อืม
แปดหนึ่งสี่ นะครับแปดหกสี่เป็นตัวกัน นะครับชุดบน เน้นสามเจ็ดเม็ดเดียวนะแม่เนาะ
ค่ะ
สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หกสี่อันนี้ชุดบนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
อันนี้ชุดล่างง่ามเอาพี่ท่านผู้ชม
ล่างหลายเลย
อ่าห้าสามห้าศูนย์ ห้าสี่ห้าหก ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดอืมตาม
อ่าเน้นที่ห้าสาม
เน้นห้าสาม
อืม หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม
ตามสูตรมัน
นะครับผู้ใดมักแม่เพิ่นเน้นชุดล่างก็คือห้าสาม
อืม
ชุดบนคือสามเจ็ด
ตัวนั้นตัว
อ่าเท่านั้นนะแม่เนาะ
จ้ะตามสูตรมันเนาะ
จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ท่านผู้ชม
แต่ตามสูตรมันง่ายๆมันก็บ่ได้เอาหลายตัวเอาตัวเอาตัวนี้พอเลย
อ่า บ่ได้มาหาแม่เพิ่นสองงวดสามงวดเอฟ
อืม
ซี ก็ถามหาอยู่
ถือสุงวดอยู่เจ้าบ่มาถือสุงวด
พอดีเมื่อวานพ่อแม่เพิ่นอยู่ตลาด ก็เลยบอกแม่เพิ่นว่าจะเข้ามาหา
อ่า
อ่า ฝนตกบ่หมู่บ้านอยู่นี่แม่
ตกอยู่เด้
ตกอยืนบ่
มีบ่ถือกงวดเจ้ามากกว่าว่าอันข่อยเด่นเจ็ดเก้าเก้าละเจ้าว่าเอามันคือสิเบิ่นจักแล้วบ่ฮู้จักมันละมาออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นั่น
อืม
เออเจ้าจำได้บ่ข่อยเบิ่นข่อยบอกเจ้านั่น
อ่า
อันละมันบ่ถือกงวดนั่นล่ะ
อ่าท่านผู้ชม
แต่ว่าเอาเลขนู้นถือกอยู่เอาเลข
ล่าง เม็ดเดียวนี่หาสามบ่แม่
ค่ะเม็ดเดียวห้าสามเพราะว่าเลขวังหันมันเลขวังหันหะเลขวังหันข่อยได้สี่เก้าไหมสี่เก้าล่าง
อ่า อืม
งวดก่อนข่อยก็ได้ห้าศูนย์ล่างตัวเดียวมันเป็นสูตรของมัน
อืม อืม
เออโอ้ยออกแบบมันก็บ่ยากแล้วว่าซั่น
อืมเอา
สี่เก้าล่างตัวเดียว งวดนี้ก็
หามักหาสาม
ห้าสาม เออ
บนสามเจ็ดเป็นบ่แม่
จ้าตามนั้น
อ่าบนสามเจ็ดได้ท่านผู้ชมเด้อ
เอาตามนี้จ้ะ
อ่าแม่เพิ่นว่าถ้าผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมห้าสามมีหาสามหาศูนย์นี่เลขประจำบ้าวเท่าดอกนี่
จ้า
อ่าห้าสามห้าศูนย์ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดอันนี้ชุดล่าง นะครับเน้นคู่เดียวคือห้าสาม
เออเนี่ยห้าสาม
ชุดบนศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
มันเป็นสูตรของวันที่เอ่อวันที่สิบหกโดยตรงเลยจ้ะ
อ่า นะครับเน้นคือศูนย์สามเจ็ด
สูตรที่สิบหก
นะครับสามเจ็ดเจ็ดตัวร่องตัวกันแปดหนึ่งสี่แปดหกสี่นะครับสองตัวก็สามเจ็ดตัวเน้นเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่หกสี่เป็นตัวรอง
ค่ะ <laughs> หลายว่าจัน
นะแม่เนาะ <laughs> เอาท่านผู้ชม
เพราะว่าสิเอาแต่เท่านี้ให้เจ้าเด้อนี่ข่อยว่า
อ่า
เชื่อเจ้าว่า
เอาถามมักมักตัวใดแม่มักเอาแค่นี้บ่
มักศูนย์สามเจ็ดนี่กับห้าศูนย์ห้าสามนี่มักนี่นี่แล้ว
ศูนย์สามเจ็ด กับหาสาม ผู้ใดมักหน่อยเอาแค่นี้
เจ้าเคยจำได้บ่เลขสมัยแต่กี้เลขออกสามเจ็ดเจ็ดปั๊บงวดงวดรุ่นก็ออกสามเจ็ดเจ็ดนั่น
อ่า อ่า เอา
มันก็เคยมีอยู่
แม่เพิ่นว่าเอาแค่นี้
จ้ะ
ศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าสามห้าศูนย์เอาแค่นี้
เออ จ้ะ
บ่ต้องอะไร
โอ้ยก็บ่อยากซื้อหลายแล้วเนาะมันสิว่าเปลียงเงิน
เอาขอบคุณแม่เพชรท่านผู้ชม
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
จ้ะจ้า
ให้โชคให้มันท่านผู้ชมนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า จ้า คันออกเลยเฮ็ด